เวลาผู้ชายเขาวัดว่าผู้หญิงคนไหนมีเสน่ห์เนี่ยนะจริง ๆ แล้วเขาจะวัดจากเวลาที่อยู่ด้วยกันนะครับพออยู่ด้วยกันปุ๊บแล้วถ้าใครสามารถจะทำให้เรายิ้มได้นะครับเราหัวเราะได้แล้วก็เราเขินได้ 3 อย่างเนี่ยนะรับประกันว่าแบบเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีเสน่ห์มากเลย แต่จริง ๆ แล้วมาจาก inner นะสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากรูปร่างหน้าตานะครับมาจาก inner เวลาพูดคุยสายตาท่าทาง แล้วก็เขาเรียกว่าพลังจาก feminine energy อะนะครับหรือว่าภายในของความเป็นผู้หญิงอะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีเสน่ห์ว่ะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับรู้สึกว่า feminine energy มันลดลงหรือโดยเฉพาะผู้หญิงพออายุ 30 เนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนพวกนี้จะตกลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจะทำให้เกิดเรียกว่าแบบว่าตื่นมาแล้วรู้สึกอึนๆ energy หายไปนี่เลยครับ คุณลองนี่ Passion Plus รีวิวกลับมาเพียบเลยนะครับ ว่ามันกลับไปเรียกว่าสมบูรณ์นะครับทำให้ระบบภายในของผู้หญิงเนี่ยกลับมาทำงานเต็มร้อยอีกหนึ่งรอบหน้าอกหน้าใจนะกระชับขึ้นน้องสาวกระชับนะครับ ตกขงตกขาวโปดปจดพวกนี้หายเลย และก็ที่สำคัญคือ energy กลับมาหลับลึกตื่นมารู้สึกว่ามันจะมีความแบบลันล้าลันล้าอยากจะพูดอยากจะคุยและรีวิวกลับมาเลยนะเวลาอยู่กับแฟนเนี่ยนะเขารู้สึกว่าแบบมัน sensitive อย่างนี้ไปอีกมากขึ้น แฟนบอกเหมือนได้แฟนใหม่เลย เพราะว่าระบบเรียกว่าของผู้หญิงเนี่ยกลับมาทำงานเต็มร้อยอีกหนึ่งครั้งกล่องเดียวชีวิตเปลี่ยนลองดูครับ